เขาเรียกว่าเลขท้อใจ เลขหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความท้อใจ มันเหมือนกับ โทษชีวิตตัวเองจากชะตาชีวิต ช่วงนี้จะเป็นช่วงโทษชะตาชีวิตตัวเอง ลำพึงลำพันเรื่องเก่าๆ ทั้งเรื่องความสำเร็จและก็ความล้มเหลว ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จิตใจไม่เข้มแข็งพอ แต่ ทำหน้าสู้ หน้า ทำหน้าอีกแบบแต่ใจเนี่ยมันเหี่ยว ฉะนั้นคนที่มีเลขหนึ่ง มันเหมือนกับ ยิ้มสู้อ่ะ อันเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งคนที่มีเลขหนึ่งเลขท้ายบ้านเลขที่เนาะ นี่หมายถึงคนสมาชิกในบ้านเนาะเขาเรียกว่า มันเหมือน3วันดี4วันไข้ อ่ะค้าขายดี3วันอีก2วันไม่ดีอีกละหรือทำงานไปอ่ะเจ็บออดๆแอดแอดเดี๋ยวก็อ่ะเพิ่งเจ็บไอ้นี่มาเพิ่งปวดไอ้นี่มาเพิ่งบาดเจ็บไอ้นี่ หรือว่าเพิ่งรถล้มเพิ่งเปลี่ยนมันเหมือนมีอะไรมาซ้ำเติมตลอดเวลาเลขหนึ่งเขาเรียกว่าเลขถูกซ้ำเติม เนาะไปต้องไปเปลี่ยนเนาะแล้วมันจะโชคดี นะอย่าไปโทษตัวเองแต่มันโทษตัวเองได้เนาะ มันก็ไม่ผิดหรอก อ่ะฉะนั้นเลขหนึ่งนี่เป็นเลขที่แบบ เขาเรียกว่า บางครั้งเคยมีคนว่าเราอาจจะเป็นคนทำอะไรที่แบบตรงเกินไป หรือว่าดื้อแบบหัวแข็งถ้าเป็นคนเหนือเขาเรียกว่าลึก สุดโต่งเกินไปบางเรื่อง เพลาๆลงบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาของชีวิตเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเมื่อก่อนอาจจะดื้อกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขเขาเรียกหัวแข็ง นะครับ เลขเปลี่ยนแปลงยากหน่อย เอาใจช่วยนะครับ อ่ะมาดูเลข6กันดีกว่า วิทยาบอกแม่นมากกับเลขหนึ่งขอบคุณครับ อ่ะอยากเปลี่ยนหนึ่งตัวเลขถ้าพร้อมติดต่อได้ที่ LINE @โพเพทัส212 2021มีค่าครูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมีเลขไปแล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้นถึงจะเปลี่ยนแปลงอ่ะมาดูเลข6กันดีกว่า นี่คือวิชา6พยางค์เนาะ เลข6เนี่ยนะมันเป็นเลขดีอย่างนะ ในบ้านนั้นเนี่ยหรือสมาชิกในบ้านนั้นหรือต้นตระกูล เป็นคนที่สร้างชื่อเสียง หรือเป็นคนที่มีศิลปะสูง มีความสามารถสูงหรือเป็นที่รักของ ลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์ หรือประชาชน ฉะนั้นเนี่ยเลข6เนี่ยมันเป็นเลขเขาเรียกว่าเป็นเลขของการที่แบบ ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วกัน ในตระกูลเนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เนาะเป็นคนที่สร้างเกียรติยศ อะไรเงี้ยแต่ในตระกูลนี้เป็นตระกูลเขาเรียกว่า ตรงข้ามกับลูกหลาน สมมติตระกูลทำดีเนาะแต่ลูกหลานนี่แหละ มันทำให้เหนื่อยใจฉะนั้นจะมีช่องว่างระหว่าง ผู้ใหญ่กับเด็ก ระดับหลานหรือลูกกับผู้ใหญ่ที่เป็นปู่หรือย่าตายายหรืออา ฉะนั้นเนี่ยมันมีแกปตัวนี้อยู่ เนาะเลข6แต่ถือว่าเป็นเลขที่ดีแต่เลขนี้เป็นเลขที่เรียกว่า รอป่วยรอวันสำคัญถึงจะมารวมตัวกัน เป็นเลขเขาเรียกว่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน วันสำคัญเท่านั้นถึงจะมารวมตัวกันได้หรือถ้าไม่เกี่ยวเรื่องงานมันจะไม่รวมตัวกัน มันต้องรวมเพราะว่ามันมีเหตุเขาเรียกมีเหตุเพราะต่างคนต่างต้องไปลุยข้างหน้า เลขนี้เขาเรียกเลขลุยข้างหน้าเหมือนกับให้ความสำคัญของ สาธารณประโยชน์ให้ความสำคัญของคนอื่นมากกว่าครอบครัวขอโทษด้วยนะ ตามที่เห็นหลับตาเนาะ มาดูเลข5ก่อนละกัน อยากจะเรียนเป็นหมอดูก็ได้นะครับเอาไป ส่งเสริมตัวเองแล้วก็ครอบครัว เขาเรียกว่าเป็นบ้านที่ลูกหลานต้องอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศ ต่างแดน จะมีคนในสมาชิกในบ้านไปใช้ชีวิตหรือไปทำงาน ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างแดนบ้านหลังที่มีเลข5เนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขเขาเรียกว่า เลขที่แบบ เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ กับคนรุ่นเก่าที่ คนรุ่นเก่าอยู่แต่คนรุ่นใหม่อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยบ้านพวกนี้มันเป็นบ้านอยู่หลายครอบครัว เลข5เนาะหรือเป็นบ้านที่คนจำนวนเยอะอยู่แต่เมื่อไหร่ถ้ามีคนแก่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะบ้านนี้จะมีคนน้อยเลย แตกต่างนะต้องบอกก่อนนะมันมีเลขที่มันแบ่งเป็นสองขั้ว ถ้าเป็นผู้ใหญ่อยู่เยอะจะเป็นคนอยู่น้อยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีเด็กอยู่ด้วยอะไรนี่นะก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปทำงาน แต่ในที่สุดบ้านนี้จะเป็นบ้านที่มีหลายครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน นะครับ อ่ะ เลข5เนาะ อีกนิดหนึ่งเนาะ เลข5เขาบอกว่าเป็นเลขที่แบบ ถ้าขาดผู้ใหญ่เช่นพ่อ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลถ้าไม่อยู่นะ ครอบครัวนี้จะไม่อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน เขาเรียกว่า ความรักในตระกูล ลดลง อ่ะมาดูเลขอื่นดีกว่า แต่เลขเนี่ยมันจะทำให้เรามีอิทธิพลต่อการอยู่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขหนึ่งตัวเลขแล้วมันจะได้เปลี่ยนชีวิต สุขภาพจะได้ดี เนาะ เพราะว่าบ้านที่มีตกด้วยเลข5มันมีเกี่ยวเรื่องของโรคปอดโรคหัวใจ โรคสมอง3โรคนี้มันจะอยู่ใกล้กับตัวคนในบ้าน เนาะ บางคนถึงขั้นต้องแบบ นอนติดเตียงอยู่ในบ้านได้อะ อ่ะมาดูเลข4กันเนาะ เลข4เนี่ยเขาเรียกว่าเลขถูกบังคับด้วยผู้หญิง ในบ้านหลังนั้นเนี่ยจะมีการกดดันจากผู้หญิงเช่นสมมติมีพี่สาวกดดันเรา มีอามีน้าสาวกดดันเรา ฉะนั้นเลขเนี่ยมันเป็นเลขเขาเรียกว่า ผู้หญิงอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ หรือผู้หญิงมีอิทธิพลต่อครอบครัวผู้ชาย แสดงว่า บ้านนี้ผู้หญิงดุ ผู้หญิง สั่งการได้ อีกในหนึ่งถ้าเป็นรุ่นหลานรุ่นลูกก็จะเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องเนาะก็จะกลายเป็นแบบ คนที่ ทำมาหากินแล้วได้ครอบครัวที่ดี เนาะ แต่ผู้หญิงมีอิทธิพลบ้านที่มีเลข4แต่ความหมายเนี่ยมันเหมือนกับ จะมีข้อขัดแย้งระหว่างแม่กับลูก หรือว่าระหว่าง พ่อแม่กับลูกๆอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะมีข้อขัดแย้ง เหมือนกับว่าตามใจอ่ะตามใจแล้วกัน อะไรเงี้ย ใครมีบ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลข2โอ้ บ้านนี้เขาเรียกว่าขาไม่ดี หกล้มเข่าสะโพก เขาเรียกว่าบ้านอุบัติเหตุ การล้ม เลข2ปิยฉัตรบอกแม่นมากครับพ่อเลข4ขอบคุณครับลูกอ่ะก็ เลข2เนี่ยเขาเรียกว่าเลขหกล้ม กระดูกกล้ามเนื้อเอ็นไม่ดี มันเป็นเลขหกล้มหรือ มี เรียกว่า กรดยูริกเกาต์ หักแตก บางอะไรเงี้ยต้องระวัง นรุตบอกว่าจริงค่ะผ่าตัดค่ะแต่ไม่ได้ล้มมันต้องโดนน่ะมือมันมีเหตุที่ให้ส่วนตรงส่วนนั้นน่ะ กระดูกเอ็นนั่นมันไม่ดี จบาบอกแม่นมากครับพ่อเลข4อ่ะมาดูเลข2อีกนิดนึง เลข2เนี่ยบอกก่อนนะบ้านนี้ กินนิดเดียวก็อ้วน enjoy eating มีความสุข เฮโลพากันไปกินอะไรหรือจัดสรรอาหารที่เป็นประโยชน์ก็ได้หรือ มันมี2ประเภทไงกินแบบมีความสุขเลยลูกบ้านนี้อยากกินอะไรกินนะแต่มันมีโรคอ้วนมาเกี่ยว บ้านนี้เขาเรียกบ้านโรคอ้วนมาเกี่ยว หรือเขาเรียกว่าไม่กินฉันก็อ้วนอ่ะฉันแค่หายใจยังอ้วนเลย ฉะนั้นเนี่ยสมาชิกในบ้านเนี่ยจะมีเหตุคือน้ำหนักขึ้น หรืออ้วน อ้วนก้นใหญ่ขาใหญ่ตูดใหญ่อะไรเงี้ย หน้าอกใหญ่ก็ได้ แต่ทั้งหมดแล้วก็ต้องระวัง ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องนั่นเนาะ ทิมบอกว่าบ้านแม่ขาเลข2แม่ผ่าตัดเข่าหกล้มใช่มันต้อง ก็มีสองทางให้เลือกไงว่ามันจะต้องล้มแต่ยังไงก็มีเกณฑ์ผ่าตัด เพราะมันไปส่งผลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้กระดูกเนาะ อ่ะ ก็ เลข2เนาะ ฉะนั้น ตอนนี้มาดูเลข3ก็ได้ เดี๋ยวเราจะดูบ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลข3เป็นไง เขาเรียกว่าบ้านแห่งมีวินัย เลข3เนาะสุรสวัสดีบอกว่าเลข0ค่ะ คือบ้านแห่งมีวินัยถ้าเลข3เนาะนรุตบอกว่าขอบคุณมากค่ะพ่อ นี่เลข8เนาะ วาดบรรดา คือเลข3เนาะมันเป็นเลขแห่งมีวินัยความหมายก็คือแบบ ข้าราชการเนาะตำรวจทหาร ทนาย หมอไม่หมอไม่ใช่ครูมันต้องเป็นอะไรที่มันมีเข้มงวดอะ หรือว่า ผู้มีอิทธิพลนะ เลข3เนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าเลขที่แบบ คือบ้านดุอะ มันมีกฎเกณฑ์กติกาดุอะเข้าใจเนาะ ยิ่งดุยิ่งดื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิ่งดุยิ่งดื้อเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหลานถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไม่แท้เนาะเช่นเป็นทอมเป็นอะไรเงี้ยหรือมีบุคลิกภาพแบบนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะดื้อในบ้านหลังนั้น ลูกวรรณสอนบอกโชคดีที่บูชาเลขจากพ่อเนาะโชคดีมากใช่ครับ ฉะนั้น เลข3เนี่ยมันเหมือนอึดอัดเป็นเลขที่ต้องออกจากบ้านให้ได้นะ บอกไว้ก่อน เลข5แม่นมากค่ะตอนนี้แม่มีอาการอัลไซเมอร์แล้ว <coughs> เกี่ยวกับสมอง การเลี้ยงดูผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมหรือเป็นอัลไซเมอร์เนาะ เป็นเรื่องที่ ต้องทำใจแล้วก็ต้องเป็นพยายามเข้าใจแล้วต้องหาคนดูแลดีๆจริงอีกค่ะบ้านคุณพ่อ ก่อน หลวงเปลี่ยนเลข 74/623 ชายข้าราชการตอนหลังเปลี่ยนเป็นเลข76มันเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขายังใช้เลขนั้นอยู่ถูกต้อง เพราะว่าเลข3อย่างที่บอกมันเป็นเลขข้าราชการอะ เป็นเลขเข้มงวดอะ ลูกหลานอึดอัดอะ ต้องหลอกพ่อแม่ว่าไปเรียนไปทำนู่นทำนี่แต่จริงๆแล้วอยากจะไปเที่ยว <laughs> แต่เลขนี้เป็นเลขเขาเรียกว่า เหมือนกับ ชีวิตถ้าอยู่บ้านหลังนี้มันก็อาจจะแบบเป็นชีวิตไม่สามารถจินตนาการได้ มันเหมือนอยากจะไปอยู่นอกบ้านแล้วอ่ะอยากจะไป ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้ว อยากไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วอะไรเงี้ย สามีบอกจริงจริงจริงค่ะ ก็เปลี่ยนในตัวเลขนะเปลี่ยนชีวิต ถ้าอยากจะโชคดีนะติดต่อได้ที่ LINE @POPATAS 2021ผมจะทำนายดวงให้อย่างนี้แหละ รักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ